วิภาวีรีบวิ่งมาหากองเชียร์คนไทยทันทีหลังได้แชมป์ พูดอะไรถึงแฟนๆ แม้ไม่ว่างก็ยังมาเชียร์ ซึ้งมากๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมฮุนไดที่ได้แชมป์ถ้วยพิเศษไปครองแล้วนะคะ และสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกเกาหลีใต้รอบชิงชนะเลิศในเกมที่ 3 แข่งขันกันในระบบที่ 3 ใน 5 เกมพิงค์สไปเดอร์ที่มีตัวหลักอย่างกัปตันคิม เปิดบ้านต้อนรับฮุนไดทีมแชมป์ในรอบปกติ และเป็นต้นสังกัดของสองวิภาวีสีทองลูกยางสาวชาวไทย โดยก่อนหน้านี้นะคะฮุนไดขึ้นนำอยู่ 2-0 หากเอาชนะเกมนี้ก็สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกไปครองได้และสำเร็จทันที และผลก็ปรากฏว่าต้องเล่นกันถึง 5 เซตก่อนจะเป็นฮุนไดค่ะที่ปิดเกมเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ไปแบบสุดมัน 3-2 เซตด้วยคะแนน 22-25 25-17 23-25 25-23 และ 15-7 ทำให้ฮุนไดของวิภาวีปิดจ็อบคว้าแชมป์ลีกไปครองได้สำเร็จ และในเกมนี้ค่ะไม่ผิดคาดเลยค่ะโมมาได้ MVP ทำไปได้ถึง 38 คะแนน ไฮโยจินทำไปได้ 18 คะแนน สองวิภาวีทำไปได้ 11 คะแนน วินโลทำได้ 30 คะแนน คิมทำได้ 23 คะแนน และเลนะทำไปได้ 23 คะแนน และสำหรับช็อตประทับใจที่อาจจะพูดหลังจบการแข่งขันนะคะ และฮุนไดก็ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวิภาวีนะคะ หลังจากได้รับเหรียญรับถ้วยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ได้วิ่งมาหากองเชียร์คนไทยที่คอยตามมาเชียร์ทุกๆนัด แม้จะไม่ว่างก็ตาม ซึ่งวิภาวีเองนะคะ ก็หอบของพลุงพลังจากแฟนคลับที่มอบให้ โดยวิภาวีได้พูดกับแฟนคลับคนไทยที่ไปเชียร์นะคะ โดยได้บอกว่าขอบคุณนะคะ ไม่ว่างก็พยายามว่างมาเชียร์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะได้เจอกัน เดี๋ยวก็ได้เจอกันใหม่ ขอบคุณนะคะ ทำกลางแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์นะคะ ต่างก็บอกว่าไว้เจอกัน ไว้เจอกัน ก่อนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าขอกอดน้องสองหน่อยได้ไหม ก่อนที่สองวิภาวีจะเข้าไปโผกอดค่ะ ส่วนคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนที่วิภาวีพูดกับกองเชียร์คนไทย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามันสุดจะบรรยายจริงๆค่ะ แล้วก็ซึ้งมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าก็เชื่อได้เลยนะคะว่าตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่วิภาวีไปแข่งอยู่ในเกาหลี ก็มีแฟนคลับของคนไทยนี่แหละค่ะที่คอย support ตามเชียร์ตามเอาของไปให้ทุกๆนัดเลย เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าคนไทยเราจะไปอยู่ที่ไหน ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและ support กันอยู่เสมอค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆหน้าจอที่เชียร์ทีมฮุนไดกันบ้างดีกว่าค่ะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ ขอบคุณมากๆ เคียงข้างน้องสองมาตลอด ขอบคุณจริงๆ แชมป์คนใหม่ไทยแลนด์น่ารักมากๆ กลับมาพักผ่อนแล้วสู้กันต่อไปนะ VNL น่ารักมากๆ ยินดีด้วยนะคะ น้องทำได้แล้ว น้องเก่งมากจริงๆ น้องสองทำได้แล้ว ตามเชียร์ทุกแมตช์เลย ยินดีด้วยคนเก่ง ขอบคุณความน่ารัก เจ๋งมากวิภาวี น้องน่ารักมาก น้องสองน่ารักมากจริงๆ รอกลับมาเจอที่ไทยนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนๆหน้าจอต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และขอแสดงความยินดีกับแชมป์คนใหม่ของฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปฟังเสียงภาพบรรยากาศ ในช่วงที่วิภาวีขอบคุณแฟนคลับคนไทยที่มาเชียร์ทุกๆนัดเลย พร้อมกับของขวัญที่ยังเอามามอบให้ น่ารักมากจริงๆค่ะ
พี่ปาวี มาเร็ว
ขอบคุณมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอุ้ยขอบคุณมากมากเลยโอ้ยอันนี้
อันนี้อยู่
ขอบคุณนะคะ
บอกอะไรกับไลฟ์หน่อย
เอ๊ขอบคุณนะคะที่ ตามเชียร์ลุ้นลุ้นเหมือนเดิมเลยใช่ไหม่
ใช
ขอบคุณนะ
เอาฝากเซ็นให้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาหลายๆรูปเลยเดี๋ยวให้แฟนคลับ น่าจะมี2 3 4รูปมั้ง เสียงน้องน่ารัก น้องสอง ขอบคุณครับ
Could you see next year?
เย้
แท็กหน่อย ขอบคุณนะคะ ไม่ว่างก็พยายามว่างมาเชียร์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆอาจจะ
เจอกันเจอกัน
เมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะได้เจอกันใหม่
ไม่รู้ เดี๋ยวเราให้
เราก็ได้เจอกันใหม่อยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ
เจอกัน
เจอกันใหม่เจอกันใหม่เจอกันใหม่เกาหลี happy มากใช่
กอดได้ปะ
น้องสาวขอกอดทีนึงเจ
กอดได้ปะ
โอเค
โดนเก่งมาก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 
เก่งมากเก่งมากดีใจมาก
กอดได้ปะ เจอกันนะครับ เซร่าถ่ายรูป
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราในรอบ VNL ต่อไปค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ